ดูเส้น
มันนุ่มนิ่มไหม
โอ้ก็บอกหูคือกันเด้ มันรู้ได้ไงครับมันนุ่มมามิ
เคี้ยวดูหนึ่งอัน
เคี้ยวดูมันไม่ร้อนเลยครับ
มันร้อนก็เป่าสิ
บอ โอเค เดี๋ยว
ออกไปนะทำพริกให้เป็นนะ
แบบนี้เอากำลังดูขนมจีนให้แบบนี้ก่อน อย่าพึ่ง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขนมจีนค่อยกลับมาดู ทุกคน เดี๋ยวตำบักพริกให้มามีก่อนไหนบักพริกแห้งอยู่ไหนเนี่ย
เอามาขนมจีนได้
ขนมจีนมันครับครับ ไอ้บักพริกอยู่ไหนนี่อะไรนี่หมูปลาร้า เหม็นเหม็นเหม็น เอ้า แล้วบักพริกหายไปไหนนี่บักพริกแห้งอ่ะ มันอยู่ไหน อ๋อบักพริกแห้งมันไม่ให้ตำบ่ ใช่ไหมนี่นี่ก็เป็นบักพริกแห้งที่โดนตำแล้วนี่ทุกคน เนาะ ใช่ไหม ก็ไม่ต้องตำแล้วนี่มันมีบักพริกแห้งที่ตำแล้วทุกคน เนาะ เอาไหม ฮะ ครับ
ขนมจีนเป็นไง
ขนมจีนนี่มันยังแข็งอยู่ครับมันไม่อดชิมแล้วมันแข็งอยู่ครับ เดี๋ยวปล่อยให้มันไปอย่างนั้นก่อนแป๊บเดียวครับ จะไปดูอะไรทำอะไรไหน
ล้างมะเขือเทศด้วย
ล้างมะเขือเทศด้วยครับครับ
พริกตำยัง
พริกยังครับยังกำลังทำแล้วตอนนี้ครับ ตกลงเราฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้นะครับทุกคน มันไม่ทำอะไรมาฉันก็ยังไม่รู้เลยทำอะไรฉันกำลังหาบักพริกแห้งอ่ะมันอยู่แถวไหน ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวฉันต้องหามันต้องอยู่แถวข้างนอกเลยเนาะทุกคน มันไม่บอกอยู่ข้างนอกใช่ไหมนี่ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วทุกคนมาตำบักพริกแห้ง กี่เม็ดนะครับ
12
12
12ไม่ใช่12
ฮะ
ไม่ใช่12ไม่ใช่2
แค่2 12 12ไม่ได้นับเลยอะทุกคนเดี๋ยวโดนด่า ดูเยอะมากเลยเด้1 2 3 4 5 6 7 8 9ดูเยอะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ครับ
กระเทียม
กระเทียม กระเทียมครับครับครับกระเทียมโอเค ใส่กระเทียมด้วยนะครับมันไม่ให้ใส่กระเทียมมา เอากระเทียมดูยังไงเนี่ย ขนาด
ขนมจีนไหมหรือยัง
ขนมจีนยังเอาชิมแล้วกำลังชิมตอนนี้ ทุกคนนี่เป็นอะไรครับใช่กระเทียมไหมครับ นี่ใช่ไหม อันนี้ใช่กระเทียมไหมทุกคน ใครค่าใช่กดหนึ่งมาให้เราสิไม่รู้ ใช่เหรอใช่โอเคโอเค ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นอันนี้แต่อันนี้เป็นอะไร สีแดงๆไม่ใช่กระเทียม เอากระเทียมใส่กี่อันครับ
เอากระเทียมใส่3 กลีบ 4 กลีบพอ
3 กลีบ 4 กลีบพอโอเคโอเค แล้วต้อง ทำยังไงเนี่ย มันแกะไม่ได้อ่ะ อ๋อ ใส่ไม่เยอะเนาะมาไม่กี่อันนะ
กูบอกว่า4 อันมึงก็ไม่หูสิ
4 อันครับ ได้4 อันครับ นี่ก็เป็น4 อัน เนาะ นี่แหละทุกคนบอกเลยโอ้ ไหน อันนี้เหรอ นี่ทุกคนบอกเลยสูตรออสตินนี่อยู่ เบิร์ด
มึงเป็นหยัง
มันเข้าตามอ่ะมั้ยโอ้ แซ่บ
ทำไมเส้นขนมจีนน้ำมันแบบนี้
บ้าหูคือกันครับ
บอกให้เบิ้งคือบ่เบิ้ง
โอ้ดูครับว่าทำหลายอย่างอยู่ได้นี่มามี่ก็ดำอันนี้
ดูเฉยๆมันจะได้เรื่องไหมเนี่ย
มันไม่ก็ดูเฉยๆเหมือนกันนี่ตอนนี้
เบิ้งเฉยๆแม่มึงอยู่ใส่บักฮา
แมวอยู่ตรงนี้ครับนี่กำลังพูดอยู่ครับ
เบิ้งเป็นหยัง เส้นเนี่ยแข็งเหมือนหมอย
บอก ก็แสดงว่ามันต้องไว้นานๆหน่อย เยอะบอกเลยมาไม่นี่
พอแล้วไปเอามะเขือเทศนั่งมะเขือเทศมา
ครับ มะเขือเทศอยู่แถวไหน นี่ทุกคนครับสวัสดีครับมามี่
หูจักบ่หลับมะเขือเทศ
ผู้จักครับ
มะเขือคือสีอะไร
สีเขียวครับ
แล้วเทศมันเป็นยังไง
เทศก็เป็นประเทศครับ
ไม่ใช่
บอกเทศ บอกหูแล้วครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ใช่หาให้เจอ
นี่มีหนึ่งอันหรอไหมครับ เยอะ
ทำไมเส้นอันนี้มันแข็งจังวะ ทำไมอันเดียว
มันมีแค่หนึ่งอันครับ
ไปเอามาไปหามา
ผมไม่รู้ว่ามีคนบอกว่าอะไรวันนี้ครับ
บอกว่าอะไร
เขาอยากเห็นน้องเซนทำไลฟ์กับมาไม่
ไม่ต้องอยากเจอ
ถึงมันไม่จบอ่ะถึงมันไม่จบไลฟ์อ่ะ
เนี่ยมึงลงมาทำไมเนี่ย
ก็ลงมาหามาไม่ครับ คิดถึงมาไม่กี่อันครับมาไม่อยากได้กี่อันครับ
สอง
ครับ เอา ล้างได้ไหม
ทำไมเส้นมันเป็นแบบนี้อ่ะ
ก็บอกหูแล้วครับ
ต้มอีกก่อน
เห็นไหม
เส้นพริกอ่ะ
มันยังไม่ไหม้เลยมามี่ ถ้ามันปล่อยให้ทำมันก็จะนุ่ม
มันจะสีเมาเก่า
บอกแล้วบอกให้รู้ไว้มาไม่ข้างหน้า บัว
แล้วทำไมไม่ซื้อเส้นขนมจีนมาไว้
เอ้าบอกหูครับ แล้วทำไมหมอไม่ซื้อมาถ้าหมอไม่อยากกิน
มึงยกน้องมึงจะยกกันทำไม ยกกันทำไม เดี๋ยวเถอะ ตั้งเลย ยกย้อนหาแม่มึงตี เจอไหม
อ้วกหมอไม่ ข้างนอกหลังเลย ตำเลยไหมหมอไม่นี่ตัดสองอันแล้วก็ตัด
ไม่ได้
เอามะนาวฮะ
มะนาวเอามะนาวแป้นนะ
อะไรนะครับ
มะนาวแป้น
มะนาวแป้นเป็นอะไรครับ
มะนาวแป้นที่แบบว่าแป้นที่เป็นภาษาลาวเป็นภาษาอีสานที่แปลว่าพื้น
ฮะ มะนาว
พื้นภาษาอีสานมันจะเรียก เขาเลยเรียกมะนาวแป้น
นี่
อันนี้ละอันนี้เลมอนแน่เลมอนแน่เอาไปทิ้งเถอะลูกเอาไปทิ้งมันกินไม่ได้แล้ว หมดอายุตั้งแต่เดือน 4แม่มันนี่ อันนี้เก็บไว้เดือน 4เดือน 5เดือน 6เดือน 7เดือน 8จนว่าสิเขาเดือน 9แล้ว5เดือนเลมอนตัวนี้ยังมีอยู่เอาไปทิ้งลูกไม่เอาไม่กินแล้ว อันไหนที่มันไม่พอกิน
ก็นอนกันเนี่ย
อันนี้ไม่แป้นได้ อันนี้มะนาวเสา
มะนาวสาวเรา
แป้นมันจะเป็นลูกน้อยๆเล็กๆกลมๆที่แม่ซื้อมา เบิ้งคือ